เย็น เอาพร้อมแล้วบัดนี้เป็นมงคลแล้ว
ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโนเทวังตวังวิชโยโหอิสยาสุชยมังคะเรนะปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสะภะพุทธานังอาคาปะโตปะโม สุนาคตังสุมังคลังสุปปาตัง
สุโห
ทิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปทา
กินัง
ปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปทา
กินาปทากินานิกตวานละพันตาเทปทา
คิเนชยัน
โตโพธิยาโมเลสกยา
นัง
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิสยโหหิสยาสุสยมังคะเร
นะปรา
สิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร
นะภิ
เสเกสัพพพุทธานัง
ศึกษาขั้นพื้นฐานท่านประธานท่านกรรมการและก็ท่านผู้อำนวยการนะครับ จากโรงเรียนพระกลางท่านก็มาให้กำลังใจพวกเรานะครับฉะนั้นวันนี้เราต้องเปล่งเสียงให้ดังๆนะครับ เพื่อ เสียงชัยโยนะครับ เพราะว่าเป็น ของมงคล โรงเรียนครับสง่างามนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปความเพียงกัน
ให้มันเสร็จเรียบร้อยมันจึงว่าพร้อมเพรียงนะครับ ทุกอย่างนั้นต้อง ความพร้อมเพรียงเท่านั้นที่จะอยู่ร่วมกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ให้ความกรุณาสนับสนุน ในการสร้าง เสาธงนะครับ โดยเฉพาะแล้วคุณวุฒินันท์นะครับ สุภวรรณแล้วก็อาจารย์สุจดานะครับนี่ก็หลักหนึ่งหลักสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ดูแล ทุกอย่างนะครับร่วมกับท่านพระอาจารย์นะครับ
เอามาอยู่เจ้าหน่อยกันครับผม วิทย์เอามันอยู่เจ้าหน่อยกัน
ให้มันอยู่จักหน่อย เดี๋ยวค่อยซ่อมกัน วันนี้คน ยกคนจะชักธงชาติ ท่านนายกนะครับ ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับแล้วก็คุณครูนะครับ วันนี้คงจะได้เวลา8 นาฬิกา
99
9 นาที9 นาฬิกา 9 นาทีเอาให้ลูก
ทั้งหมดหรอวะตั้งหรอวะ
ทั้งหมดทำความเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นภาษา รัฐประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละ เรือธงอย่าเป็นชาติ
ถึงกับแล้วถึงกับเพลงชาติแล้ว
เพื่อลูกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ชัยโยสำเร็จแล้ว
วา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสร้างขังนามามิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ คำว่าพระธาตุพนมปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเสหิมายะอุปริมายะทิสายะสัพพนาคิริสมิงปัปเตมหากสเตนะถาปิตังพุทธอุรังคทาตุงศิรสนมามิสุวร รัตนังมเนตังพุทธอุรังคเรติยังอหังวันทามิสัพพทา คำแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนาปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น